สวัสดีครับ หมอหนุ่มนะครับ นายแพทย์ไพศิษฐ์ตระกูลก้องสมุทรนะครับ เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้าน nutrition นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยหมอเรียนจบ เรื่องของปริญญาโทครับทางด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยนะครับ anti aging American Board anti aging นะครับ แล้วก็ไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษครับที่คณะแพทยศาสตร์นะครับ มหาวิทยาลัยครับ ยู ซี แอล นะครับ ก็ไปเรียนทางด้าน nutrition โดยตรงเลยนะครับ วันนี้ครับก็จะมาพูดนะครับเรื่องของสมุนไพรตัวหนึ่งนะครับที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับในบ้านเรานะครับ แล้วก็ในต่างประเทศด้วยเนี่ยไปทั่วโลกแล้วนะครับ สมุนไพรที่หมอจะพูดถึงตัวนี้ก็คือถั่งเช่านะครับ หรือบางคนเรียกว่าตังถั่งเช่านะครับ ทีนี้พูดถึงเรื่องของประโยชน์ในทางคลินิกนะครับ งานวิจัยในทางวิทยาศาสตร์ พบว่าการรับประทานถั่งเช่าเนี่ยช่วยเรื่องของ เพิ่มเรื่องของพลังงานนะครับ เรื่องของ energy เพิ่มพลังงานในระดับเซลล์นะครับเขาพบว่าสารอะดีโนซีนที่อยู่ในถั่งเช่านะครับ ที่จริงถั่งเช่าก็คือเป็นเห็ดชนิดหนึ่งนะครับ เวลาเรารับประทานเข้าไปเนี่ยก็ไปสร้างพลังงานในระดับเซลล์ พลังงานในระดับเซลล์เนี่ยเรียกว่า เอ ที พี นะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่ม คนที่มีปัญหาเรื่องอาการอ่อนเพลียเรื้อรัง การรับประทานถั่งเช่านะครับ ก็จะช่วยทำให้รู้สึกสดชื่นมากขึ้นนะครับ มีพลังมากขึ้นนะครับ อันที่สองก็จะมีงานวิจัยเกี่ยวกับในกลุ่มที่เป็นนักกีฬาออกกำลังกาย แล้วก็มีงานวิจัยทางคลินิกครับ พบว่าในคนที่ รับประทานถั่งเช่าแล้วก็ออกกำลังกาย เขาพบว่ามีความสามารถสมรรถภาพในการออกกำลังกายเนี่ยที่มากขึ้นนะครับ แล้วก็การใช้ออกซิเจนในระหว่างที่ออกกำลังกายครับมีประสิทธิภาพค่อนข้างสูงนะครับ และยังพบว่าการรับประทานถั่งเช่าเนี่ยช่วยลดอาการอ่อนเพลียอ่อนอ่อนล้านะครับหลังออกกำลังกาย กลไกของมันก็คือว่าไปช่วยลดการสะสมของกรดแลคติกนะครับที่สะสมอยู่ในกล้ามเนื้อนะครับ เวลาเราออกกำลังกายเนี่ยเราจะมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเกิดจากการมีการสะสมของกรดแลคติกนะครับ ถั่งเช่าก็จะไปลดกรดแลคติกนะครับที่อยู่ในกล้ามเนื้อ นอกจากนั้นจะมีงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของ ไตนะครับ เกี่ยวกับเรื่องไตเนี่ยมีงานวิจัยตั้งแต่ประมาณตั้งแต่ปี สองพัน นะครับ เป็นงานวิจัยในหลอดทดลองใน Animal Study และในปัจจุบันก็มีงานวิจัยในคนด้วยนะครับ เขาพบว่าคนที่มีปัญหาเรื่องของไตทำงานบกพร่องนะครับ การรับประทานถั่งเช่าเนี่ยก็คือจะช่วยลด ระดับของยูเรียที่อยู่ในเลือดนะครับ แล้วก็ลดระดับครีเอตินินนะครับที่อยู่ในเลือดนะครับ นอกจากนั้นเนี่ย งานวิจัยยังพบว่า คนที่รับประทานถั่งเช่านะครับ ก็จะช่วยลดโอกาสการเกิดเป็น renal fibrosis ก็คือเป็นพังผืดที่ไตด้วยนะครับ นอกจากนั้นนะครับ การรับประทานถั่งเช่านะครับ ก็ยังมีงานวิจัยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ น้ำตาลในเลือดนะครับ พบว่าคนที่มีปัญหา ภาวะเรื่องของเบาหวานนะครับหรือน้ำตาลในเลือดสูงนะครับก่อนที่จะเป็นเบาหวาน การรับประทานถั่งเช่าครับช่วยทำให้ความไวของฮอร์โมนอินซูลินนะครับทำงานดีขึ้นนะครับอินซูลินก็เป็นฮอร์โมนหนึ่งที่สร้างจากตับอ่อนนะครับก็เป็นตัวที่เอาน้ำตาลเข้าเซลล์เรา ถ้าเซลล์เราตอบสนองต่ออินซูลินดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเสี่ยงของโรคเบาหวานก็จะน้อยลงนะนอกจากนั้นจะมีงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของไขมันนะครับในเลือดเขาพบว่าการรับประทานถั่งเช่านะครับก็คือช่วยลดของคอเลสเตอรอลรวมนะครับแล้วก็ช่วยลดคอเลสเตอรอลตัวเลวนะครับที่เรียกว่า แอล ดี แอล นะครับเพราะฉะนั้นเวลาไปตรวจเลือดถ้าเราพบว่า แอล ดี แอล คอเลสเตอรอลของเราเยอะนะครับก็จะทำให้เราเสี่ยง เป็นโรคกลุ่มกับโรคหลอดเลือดหัวใจนะครับหรือเส้นเลือดหัวใจหรือเส้นเลือดสมองตีบด้วย Cordyceps Cordyceps sinensis เนี่ย ตัวที่มีงานวิจัยเยอะครับเขาเรียกว่า เวลาเราเลือกเนี่ยเราเลือกตัวที่เป็นสายพันธุ์ ซี เอส สี่ ซี เอส สี่ เนี่ย เราดูจากส่วนประกอบคือสารออกฤทธิ์ที่สำคัญนะครับ จะมีอะดีโนซีนอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ มีแมนนิทอลอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกถั่งเช่าก็เราควรที่จะเลือกรับประทานถั่งเช่าที่มีงานวิจัยทางคลินิกนะครับเป็นถั่งเช่า แท้นะครับแล้วก็อาจจะดูที่นามสกุลมันนะครับอันที่สองเราก็ต้องเลือกถั่งเช่าที่ผ่านการรับรองขององค์การอาหารและยานะครับก็อย.ไทยนะครับรับรองทานได้ปลอดปลอดภัยนะครับอันที่สามต้องเลือกจากผู้ผลิตที่น่าเชื่อถือนะครับแล้วก็ ดูแล้วไม่มี เรื่องของเจือปนนะครับกลุ่มพวกสารโลหะหนักนะครับที่ปนเปื้อนอยู่ในดินนะครับ